พระครูผู้ประเสริฐ กำเนิดสิทธิ์ ชี้ถูกผิดแนวทางตามวิถี กิตติเลิศล้ำคนขานนามทั่วธานี เป็นศักดิ์ศรีสรรเสริญเจริญธรรม สาระนำน้อมหลักแก่นพระศาสตร์ จึงเป็นปราชญ์ฉลาดธรรมนำวิถี นิวิตประเสริฐแท้เลิศล้ำตั้งมั่นดี จึงได้มีกิตติสารปรากฏเอ่ย
สื่อที่เป็น สื่อส่วนตัวหรือสื่ออย่างอื่นนะครับอาจจะเป็นภาพออกมาแล้วที่เกิดเกิดความไม่เหมาะสมต้องกราบขออภัยกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยความเคารพต่อทุกท่านครับ
คุณโยม ที่แต่งชุดปกติขาวนะให้มารับหมอนที่ กองอำนวยการในช่วงเวลานี้นะ มารับอีกท่านละหนึ่งใบนะอีกท่านละหนึ่งใบ สำหรับในช่วงเย็นของวันนี้นะตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป นะก็จะมีการ แสดงการเล่นของ โขน
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเทนะภวารัตเยนะกตัง สัพพังอปราทังสมัตโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ทวารัตเยนะตังสัพพังอปราทังสมัตโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารัตเยนะกตังสัพพังอปราทังสมัตโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะทวารัตเยนะตังสัพพังอปราทังสมัต
นะโมติ นะโมตัสสะภะคะ ตังยา ตังโลปาลมนังวาสัตตัง
โอ้ยซื้อผู้ไฟ ไฟเออนี่นะ
มนังวาสังขารมนังวารสัตมนังวาโพตเยปัง ปิยเวเกโต ติเยวะปะรัสมิงสมัยเยหัตเตปิยติปติจตโมวันนาอโล ปิโตธรรมาอิเมธัมมากุสลังปัญจขันธาโลปะขันโทเวนตุสาภโลโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ ปิวันธนาสิ เลสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
พระครูผู้ประเสริฐ กำเนิดสิทธิ์ ชี้ถูกผิดแนวทางตามวิถี กิตติเลิศล้ำคนขานนามทั่วธานี เป็นศักดิ์ศรีสรรเสริญเจริญธรรม สาระนำน้อมหลักแก่นพระศาสตร์ จึงเป็นปราชญ์ฉลาดธรรมนำวิถี นิวิตประเสริฐแท้เลิศล้ำตั้งมั่นดี จึงได้มีกิตติสารปรากฏเอ่ย